สำหรับในคลิปนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวพร้อมวิธีการติดตั้งเบื้องต้นสำหรับ realme Smart TV กันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iJUSTreview สำหรับเจ้าตัวนี้ที่เราได้ทำการสั่งซื้อนะคะ จะมีขนาด 32 นิ้ว แต่ถ้าสำหรับใครที่อยากได้ 43 นิ้วก็มีขายนะคะ แต่ว่าเราทำการซื้อเพียง 32 นิ้ว เพราะว่าคุณแม่เขา request มาค่ะ ว่าต้องการจอเล็ก คือไม่อยากใช้จอใหญ่รู้สึกปวดตา เราก็เลยได้ตัว 32 นิ้วอันนี้มาค่ะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็น Android TV ด้วยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ว Android TV ก็นับเป็น SmartTV ประเภทหนึ่งนั่นแหละ แต่มันยังมีรายละเอียดของฟีเจอร์หลายอย่างที่ไม่เหมือนกันระหว่าง SmartTV และ Android TV ค่ะ สรุปสั้นๆว่า Android TV สามารถเข้าถึงร้านค้า Google Play และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เกม ภาพยนตร์ รายการ และเพลงยอดนิยมได้ เอาล่ะค่ะ เรามาแกะกล่องดูว่าข้างในกล่องนั้นมีอะไรกันบ้างดีกว่าค่ะ เมื่อเราแกะกล่องออกมาเราจะเจอถุงถุงหนึ่งค่ะ ซึ่งมันจะใส่รีโมททีวีไว้ รีโมททีวีมี 2 อันนะคะ แล้วก็มีฐานให้คู่หนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีน็อตให้ 4 ตัว แล้วก็ขาตั้งทีวีอีก 2 อันค่ะ แล้วก็มีคู่มือการประกอบทีวีให้ด้วยค่ะ เรามาดูตัวรีโมททีวีที่มีให้กันค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นรีโมททีวีทั่วไปที่คิดว่าหลายๆคนใช้กันอยู่นะคะ ก็จะมีเลข1ถึง9แล้วก็มีปุ่มปิดเสียง ปุ่มปิดเปิดทีวี ปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มเปลี่ยนช่อง ปุ่ม Netflix ปุ่ม YouTube ก็จะหลักๆก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวรีโมทนะคะ จะใช้ถ่าน 2 ก้อนค่ะ เป็นถ่านก้อนเล็กค่ะสำหรับรีโมทที่ให้มาอีกตัวนะคะ ก็จะเป็นรีโมททีวีอัจฉริยะค่ะ เหมาะกับคน smart อย่างพวกเรานะคะสำหรับตัวนี้ก็ใช้ถ่านก้อนเล็ก 2 ก้อนเช่นเดียวกันค่ะ มาดูตัวพอร์ตกันค่ะว่าสามารถเชื่อมต่อยังไงได้บ้างค่ะ ก็จะมีช่อง Digital Audio Out แล้วก็มีตัว AV นะคะ แล้วก็มีตัว AVT มี HDMI 3 ช่อง มี USB 2 ช่อง แล้วก็มี LAN 1 ช่องค่ะ ซึ่งเราสามารถต่อ Wi-Fi กับ Bluetooth 5.0 ได้ด้วยค่ะสำหรับสเปคอื่นๆนะคะ สามารถดูได้ทางเว็บไซต์ทางการของ realme ได้เลยค่ะอ๋อลืมในกล่องมีจอทีวีให้ด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะ คงพร้อมกันแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เราประกอบขาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าถ้าใครบางคนต้องการติดผนังก็ไปซื้อที่ติดผนัง แล้วก็ทำการแขวนไว้บนผนังได้ค่ะสำหรับตัวที่เราซื้อคือ 32 นิ้วจะไม่มีแถมตัวติดผนังให้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าใครซื้อ 43 นิ้วจะมีหรือเปล่า อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อ 43 นิ้วมาก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้นิดนึงค่ะว่ามีหรือไม่มี หลังจากที่เราได้ทำการเสียบปลั๊กและเปิดทีวีเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นว่า realme TV ให้รอสักครู่มันจะขึ้นคำว่า Android และรออีกสักครู่ค่ะ มันจะขึ้นให้เราเลือก Language กับ Location ค่ะสำหรับเรานะคะ เราจะเลือกภาษาเป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็ประเทศเราจะเลือกเป็นประเทศไทยค่ะ จากนั้นให้เรากดต่อนะคะ แล้วก็ยืนยันค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากกดต่อเรียบร้อยแล้ว มันจะเข้ามาหน้านี้ค่ะ ซึ่งถ้าใครต้องการใช้รีโมทของตัว Smart Remote นะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนของมันได้เลยค่ะ แต่สำหรับเราเราจะกดข้ามไปก่อนค่ะ จากนั้นมันถามเราว่าต้องการตั้งค่าทีวีด้วยโทรศัพท์ Android อย่างรวดเร็วไหม ข้อนี้เราก็จะกดข้ามไปค่ะ แล้วก็อันนี้จะให้เลือกเครือข่าย Wi-Fi ก็ให้ต่อ Wi-Fi ของที่บ้านคุณนะคะ แล้วก็ทำการป้อนรหัส Wi-Fi หลังจากที่เรากรอกรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเลื่อนไปยังตรงลูกศรค่ะ แล้วก็กดตกลงนะคะ หลังจากเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นข้อความว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำเร็จแล้ว โปรดรอสักครู่ หลังจากรอมาสักแป๊บหนึ่งก็จะพบกับหน้า Google ค่ะ อันนี้ให้เราลงชื่อเข้าใช้นะคะ หรือว่าเราจะข้ามไปก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าใครกดข้ามนะคะ มันก็จะเข้ามายังหน้านี้ค่ะ ในส่วนถัดมาค่ะ เรากดคำว่ายอมรับนะคะสำหรับตำแหน่งเรากดไม่ค่ะ ช่วยปรับปรุง Android เราก็กดไม่ค่ะ แต่แล้วแต่นะคะว่าใครอยากกดใช่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะว่าจะกดใช่หรือกดไม่ก็แล้วแต่เลยค่ะสำหรับอันนี้ก็คือการตั้งชื่อนะคะ ก็เราจะตั้งชื่อว่า Android TV ค่ะ อันนี้มันก็จะบอกว่าอันนี้ก็อ่านไปเรื่อยๆค่ะ กด next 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 ไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เรากดเน็ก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 แล้วอ่านจบเรียบร้อยแล้ว มันให้เราใส่รหัสผ่าน ไม่แน่ใจว่าอันนี้ต้องป้อนรหัสผ่านอะไรนะคะ ก็ลองป้อนดูค่ะ ซึ่ง เราก็ได้ทำการป้อน 0000 แต่มันก็ ยังไม่ใช่ เราก็เลยไม่แน่ใจว่าต้องป้อนอะไร เราก็ลองป้อน 9999 อ้าวปรากฏว่ามันได้ค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่า สรุปมันคือรหัสผ่านของอะไรกันแน่ จากนั้นนะคะให้เราเลือกโหมดทีวีเป็น Home ค่ะ สำหรับใช้ภายในบ้าน เลือกโหมด Home ใช่หรือไม่ ตอบใช่ค่ะ Chromecast Built-in พร้อมใช้งานเสมอ ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเลือกปิดหรือเปิดนะคะ ในที่นี้เราเลือกเป็น เปิดไว้ค่ะ สำหรับโหมดปรับตั้ง อันนี้ก็คือถ้าใครมีเสาอากาศหรือสายเคเบิลนะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะต้องการสมมติอันนี้เป็นเสาอากาศนะคะ แล้วก็เข้าไปที่เสาอากาศ แล้วก็ทำการค้นหาค่ะ แต่ณตอนนี้ค่ะ เราไม่ได้เสียบเสาอากาศหรือว่าสายเคเบิลใดๆทั้งสิ้น ซึ่งถ้าสแกนไป ช่องก็น่าจะไม่ขึ้นอะไรค่ะ เดี๋ยวเราลองสแกนให้ดูนะคะ หลังจากที่สแกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่มีทีวีอะไรนะคะ เพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าไม่ได้เสียบเสาอากาศไว้ หรือสายเคเบิลใดๆทั้งสิ้น มันก็คงค้นหาช่องไม่เจอหรอกค่ะ และนี่ก็คือวิธีการติดตั้งเบื้องต้นสำหรับทีวี realme นะคะ เรามาดูกันว่าถ้าเราไม่มีเสาอากาศแล้ว เราจะทำยังไงได้บ้าง อันดับแรกเลยคือเราสามารถดู YouTube ได้ค่ะ ก็แต่ว่าที่บ้านต้องมีเน็ตนะคะ เราต้องเชื่อมต่อเน็ตไว้ อันนี้เราจะไม่เปิด ตัวอย่าง YouTube นะคะ เดี๋ยวมันผิดลิขสิทธิ์ นอกจาก YouTube แล้วสิ่งที่มันลงมาให้เราเรียบร้อยแล้วก็คือแอปพลิเคชันของ Netflix ค่ะ แต่ว่าเราต้องมีบัญชี Netflix นะคะ เพื่อทำการล็อกอินเข้าไปก่อนการใช้งานค่ะ สำหรับใครที่อยากดูช่องฟรีทีวีนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเสาอากาศ หรือว่า สายเคเบิลก็ให้ไปทำการล็อกอิน Google Play ก่อนค่ะ เพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสริม ก็ตอนนี้ที่เราดาวน์โหลดนะคะ ก็จะเป็นตัว TrueID TV ค่ะ ก็พอโหลดติดตั้งโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการเข้าตัวแอปพลิเคชันค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ มันจะสอนวิธีการใช้งานของตัวแอปพลิเคชัน TrueID TV เบื้องต้นค่ะ ก็สามารถอ่านได้ตั้งแต่หน้า 1 ถึง 5 ก็กด next ไปเรื่อยๆค่ะสำหรับทำการกดอ่านค่ะ หลังจากอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเข้ามาหน้าลงชื่อเข้าใช้ TrueID ค่ะ ซึ่งหน้านี้เรากดข้ามไปค่ะ ถ้าสำหรับใครที่มี TrueID เรียบร้อยแล้วก็สามารถลงชื่อเขาใช้งานได้ หรือว่าถ้าใครยังไม่มีก็สามารถสมัครใช้งานได้ค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากลงชื่อใช้งานก็สามารถกดข้ามอย่างเราได้ค่ะ ก็สามารถดูทีวีฟรีได้เหมือนกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่สมัคร TrueID ไว้แล้ว แล้วมีแพ็กเกจเสริม มีสมัคร เป็นแพ็กเกจเสียเงินที่สามารถดูหนังดูอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้ได้ค่ะ ก็ล็อกอินใช้งาน ก็จะสามารถดูตามแพ็กเกจที่เราเคยสั่งซื้อไว้แล้ว แต่ถ้าเราไม่ล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ เราก็จะดูได้แค่ฟรีทีวีเท่านั้น ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ได้ซื้อทีวี realme TV มานะคะ ก็วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไปค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ